สนับสนุนโดย SB Design Square อิสระของการแต่งบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nation Midnight นะครับ วันนี้แปลกตาหน่อยแต่ว่า Nation Midnight เจ้าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมนพจักรอัตนนท์และทันชนกศรีธเนศชัยมาประจำรายการวันศุกร์นี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่กันค่ะพี่เอมคะมาอยู่กันที่ Nation Downtown Studio สยาม Discovery นะคะ แล้วก็ไม่ได้มากันแค่2คนด้วยนะอุ้ยวันนี้เพื่อนเยอะ
ใช่เมื่อสักครู่เห็นไปแล้วนะครับ น้องๆจากกลุ่ม Low Cost Cosplay นะครับที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะไปรู้จักน้องๆว่าวันนี้เขาแต่งเป็นอะไรกันนะครับ พูดคุยถึงความสดใสของน้อง แต่ว่าช่วงนี้ขอแนะนำนะครับ ต้นฉบับคนแรก Low Cost Cosplay นะครับ
ค่ะ
น้องชา สวัสดีครับชาครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามก่อนวันนี้เรามาสดกันที่สตูดิโอที่สยามดิส
ครับ
ชาบอกพี่ก่อนเริ่มรายการ
ครับผม
ไม่เคยมาสยามอะครับชีวิตนี้
ใช่ครับไม่เคยมาเลยครับ
อันนี้พูดจริงเปล่า
นี่คือครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกที่มาที่สยาม
ใช่ครับ
สยามเซ็นเตอร์ สยามสแควร์อะไรไม่เคยไปเลย
สยามพารากอนย่านนี้
ไม่เคยเลยครับ <coughs> ก็ตอนพี่นัดมาผมก็พอมาถึงก็สยามสยามไหนมองทางไหนก็มีสยามสยามเต็มไปหมดเลย ครับก็เลยเดิน
คือมาถึงก็จะมี BTS สยาม
<laughs> ครับ
หันไปทางซ้ายก็สยามสแควร์ทางขวาก็สยามเซ็นเตอร์
ครับผม ครับ
แล้วบอกให้มาสยามดิสมึนไปหมด
ครับผมดิสเลยหมุนเลย
แล้วมาถึงนี้ยังไง
ครับ
มาถึงนี้ได้ยังไงคะ
ก็เนี่ยฮะเดินมาเห็นคนยืนกันเต็มเลย ก็เลยเดินเข้ามา
เออ
ใช่แล้ว
ก็เก่งเนาะจำได้ว่าพี่ครั้งแรกที่มาสยามนี่มึนกว่านี้เยอะเลย
ครับผม
คงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะกว่าจะเจอว่าสยามดิสอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
เออชาเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคน ทุกที่ไม่ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
คนเชียงใหม่ครับ
เราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ
ครับผม
ชาเป็นเด็กจังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
แล้วมาอยู่กรุงเทพนานยังครับ
ก็ เนี่ยครับมาตั้งแต่วันนี้ก็ รวมแล้วก็ประมาณ5 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 5 เดือน
ครับผม
ทุกวันนี้ชาเห็นบอกว่างานประจำคือดูแลคนชราที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับที่ไหนยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เนี่ยครับเริ่มแรกผมไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยฝันว่าอยากไปประเทศญี่ปุ่นว่ะ
ครับ
ก็เลยหาโครงการที่จะไปประเทศญี่ปุ่นก็มีต้องไป เป็นไอต้องไปที่กรมแรงงานนะครับ
ค่ะ
เพื่อสอบไปเป็นจับกังที่ญี่ปุ่น
อืม
ผมก็เลยไปเลย
ครับ
ชีวิตไม่มีอะไรต้องเสียก็เลยมากรุงเทพครับ กำลังจะไปที่กรมแรงงานมันอยู่ที่ดินแดงครับแต่ผมไม่รู้ว่าต้องไปยังไงผมก็เลยเดินเตะๆก่อนแถวแถวแฮปปี้แลนด์
อ่า
จนไปเห็นเสาไฟฟ้า มันมีกระดาษติดอยู่ เขียนว่ารับสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ
ผมก็เลยดู แต่คุณสมบัติผมอะไม่ผ่านเพราะว่าผมจบแค่ม.6 ครับ
ครับ
อืม
เขารับคนที่จบ พยาบาลมาจบบริบาลมา
อืม
แต่ก็คือหน้าด้านอะก็เลยโทรไปขอสมัคร ครับ เขาไม่รับ
อ่า
ครับผมผมก็
อันนี้ชีวิตกันมาโทษทีชาเขาติดป้ายบอกอย่าเพิ่งอย่าหมุนเก้าอี้
ครับผม ครับผม
พี่ก็สนุกเหมือนกันเก้าอี้นี้แม่งเพลินมากเลย
มันหมุนได้นะ
เออ
เป็นครั้งแรกที่ Nation Midnight มาจัดรายการและชาเป็นคนแรกนะที่มาร่วมรายการของเราที่นี่
ครับผม
เขาบอกว่าอย่าหมุนเก้าอี้เดี๋ยวหน้าจะไม่รอ
แล้วก็ นั่นแหละ
ต่อ
พอไป เขาไม่รับ
ครับ
ครับผมก็ ทิ้งละไม่ไปละ
อืม
ก็ไม่ทำตรงนั้นละจะไปญี่ปุ่นละ
อืม
เขาโทรกลับมาน้องอยากทำจริงๆไหมผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ผมรู้สึกแบบคำพูดแบบมันมีอะไรบางอย่างอ่ะก็ครับงั้นมาหาพี่ก็เลยไปหาพี่เขาที่ลาดพร้าว48
อืม
อืมนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราได้มาทำงานตรงนี้
ครับผม แล้วเราก็เริ่มทำงานดูแลผู้สูงอายุครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ครับผม
แต่ชาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็มีพี่สัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็เอาใจใส่ผู้สูงอายุนะ
ครับ
อย่างหนึ่งคือเราพยายามจะอยากเห็นชีวิตของชาอยากจะไปถ่ายทำชีวิตที่บ้านพักตรงนี้แต่ชาบอกมันจะกระทบกับความรู้สึกของเขาด้วย
ครับ มันไม่กระทบครับแต่ผมไม่อยากจริงความคิดผม
อืม
<laughs> ว่ามัน
เพราะว่า
มีความรู้สึกของผมคือตรงจุดนั้นน่ะมันเป็นดินแดน private แล้วครับคือมันเป็นดินแดนที่เงียบสุดท้ายที่ลูกหลานเขาอะไว้ใจ
อืม
เราให้มาอยู่แล้วจะไม่มีอะไรมารบกวนแล้วผมก็เลยไม่อยากให้มายุ่งดีกว่าครับผม
อืมชาก็มีความผูกพัน
แต่จริงก็ไม่ผิดหรอกครับ
อืม ครับอ่ะต่อ
ก็เนี่ยก็ดูจากเพจผมถ่ายรูป มันจะเป็นแบบหม่นๆ <coughs> บรรยากาศมันหม่นๆหมอง
อืม
อืม
ๆแบบ ครับ คือ ความรักมันหาได้ยากตรงจุดนั้นเราต้องเติมความรักให้พวกเขา
อืม
ครับ
ก็รู้สึกทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่
ใช่ครับ
ครับแล้วเราได้ความรักกลับมาอย่างไรบ้างการทำหน้าที่ตรงนี้
ให้ความรักกลับมายังไง ส่วนมาก พวกท่านนี้เป็นอัลไซเมอร์กันทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ครับ
ครับผม10 วินาทีเขาจะลืมผมเลยสิ่งที่ผมทำลงไปทุกอย่างจะหายหมด ในช่วงเวลา10 วินาทีนั้นน่ะต้องทำยังไงให้เขามีความสุขมากที่สุด
อืม
ครับ
แล้วชาทำยังไงคะให้เขามีความสุขมากที่สุดกับ10วินาทีนั้นที่เขาจะจำชาได้
ผมเป็นคนที่เรียนจบแค่ม.6 ความรู้มีไม่เยอะเรียนพยาบาลผมไม่รู้ว่าต้องดูแลผู้ป่วยยังไงให้แบบ จิตใจดีขึ้นหรือว่ามีความสุขเราก็ใช้ประสบการณ์ชีวิตเราอะ คนมนุษย์เราชอบเสียงหัวเราะ เวลาหัวเราะจะ ทำให้หลั่งสารเขาเรียกว่าสารอะไรนะครับเอนโดรฟินหรือเปล่า
อืม
อ่า
สารหลั่งสารแห่งความสุขครับผม
ให้มีความสุข
ก็ นะ ทำตัวตลกไปให้เขาขำ สักครั้งเดียวอ่ะสักเดียวอ่ะภายใน10
อืม
วินาทีทำยังไงก็ได้อ่ะทำตัวเองให้เจ็บอ่ะครับ
อืมนี่อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะตอนที่ชาทำงานอยู่
ครับผม <coughs>
5 เดือนที่ผ่านมาอันนี้อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยคนนี้
คนนี้แบบ เขา โดนรถชนครับอุบัติเหตุแล้วก็ อายุถอยหลัง
อืม
กลายเป็นเด็ก5 ขวบ
อืม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ช่วยเหลือตัวเองได้แค่ไหนอะ
ไม่ได้เลยครับทำร้ายร่างกายได้อย่างเดียว
อืม
ครับอันนี้ชื่อคุณนะครับ พูดได้ไหมเนี่ย
อืม
<laughs> มีนามแฝงแล้วกันนะคุณกมลครับครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับชาติดูแลผู้สูงอายุมา5 เดือนแล้ว
ครับผม
นับจากวันแรกที่เราเข้าไปวันแรกนะความรู้สึกกับตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปมั่งมุมมองของเราที่มีต่อผู้สูงอายุอะครับ
ครับ ตอนแรกเราไม่คิดอะไรเราแค่ว่าเราจะไปทำงานเพื่อเอาเงิน ทำงานแล้วได้เงินคิดแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ดูแลแล้วก็ดูแลไปเต็มที่แต่หลังจากที่เราดูไปนานๆเราเริ่มผูกพันกับเขาครับเริ่มเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆแล้วเริ่มคิดไปไกลถึงขนาดที่ว่าแบบ
อืม
ผมว่ามาฝากแบบนี้มันผิด ในความคิดผมอะ ควรจะอยู่กับลูกอะ
อืม
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะดูแลไม่ไหวมันต้องมีวิธีอะครับที่ต้องอยู่กับลูก เพราะว่าเขาเลี้ยงดูเรามาจนเราโตครับ แต่แบบ พอเขาเป็นงี้ไปอะ ก็ ใช้ ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนก็ต่างก็มีเหตุผลของตัวเองอะครับ แต่ผมสังเกตนะครับแบบตามบ้านนอกอะพ่อแม่เขาก็อยู่ด้วยกันนะ
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาเขาเอาข้าวให้ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กกินกัน อยู่กันได้นะครับไม่มีปัญหาเลยอัลไซเมอร์อะไรพวก
ครับ
ค่ะ
นี้ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรักอ่ะมันให้ถึงกันไง
อืม
อยู่บ้านด้วยกันบ้านอยู่ละแวกเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นความแตกต่างกับสังคมในเมืองกับบ้านนอกก็ได้ครับที่ไม่เหมือน
ค่ะ
อืม
กัน